ตอนนี้เราอยู่ย่านใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อจะมา ชมวัดวัดหนึ่ง ที่ เป็นวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นวัด ในกระแสหลักนะครับ ที่คนจะมาท่องเที่ยว นั่นก็คือวัดแสนฝางแห่งนี้นี่เองนะครับ ที่นี่เขาว่ามีเจดีย์ที่คล้ายกับชเวดากองนะครับที่พม่า เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเข้ามาภายในวัดนะครับ ก็จะเจอกับ พระเจดีย์มงคลแสนมหาชัยนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับ เจดีย์ชเวดากองของพม่านะครับ วัดแสนฝางเนี่ย สร้างโดย พญาแสนภู นะครับ กษัตริย์ลำดับที่ 3 ของราชวงศ์มังราย ซึ่งสร้างในราวๆปีพ.ศ. 2119 นะครับ โดยประมาณนะครับ ที่สร้างขึ้นเนี่ย ก็เนื่องจากว่าพญาแสนภูมิเนี่ย มีความต้องการจะ นำพระราชทรัพย์นะครับ ฝากฝังไว้กับ ศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ เจดีย์แห่งนี้งดงามมากๆนะครับ และภายในวัดแห่งนี้เนี่ย ก็ยังมี สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหลายๆแห่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือวิหารลายคำนะครับ ซึ่งความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ย ไม้ชิ้นส่วนที่ใช้สร้างวิหารลายคำเนี่ย มีการรื้อมาจากพระตำหนักของ เจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์นะครับ เจ้าผู้ครอง นครเมืองเชียงใหม่ นะครับ หรือ จากตำหนักของท่าน และมีการนำมาถวาย นะครับ สร้างเป็นวิหารลายคำแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ข้างใน จะ สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ คงมีการบูรณะ มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆกันต่อ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เด่นที่สุดนะครับ ของเจดีย์มงคลแสนมหาชัยนะครับ ที่วัดแสนฝาง วัดนี้เข้าได้หลายทางนะครับ เวลาถ่ายรูปก็ต้องเลือกมุมกันนิดนึงนะครับ แต่มุมนี้นี่เด่นสุดละ แล้ววันนี้ฟ้าค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือพระอุโบสถที่เจ้าชายาดารารัศมีนะครับ เป็นผู้ที่ประทานเงิน 1,000 รูปี ในการทดแทนการสร้างนะครับ ให้กับหลวงโยนการพิจิตรนะครับ หลวงโยนการพิจิตรเนี่ยหรือหม่องปัญโญเนี่ยเป็นพ่อค้าไม้ที่มีชื่อเสียงนะครับ ของชาวไทยใหญ่ ท่านได้สร้างขึ้นก่อนนะครับ และภายหลังเนี่ยเจ้าชายาดารารัศมีเนี่ยก็นำเงิน 1,000 รูปีมาจ่ายทดแทนให้นะครับ ตรงนี้ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นที่ที่ใช้ในการประกอบกิจเขตสังฆวาสนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือหอไตรนะครับ สถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อเก็บพวกคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกนะครับ ความพิเศษของหอไตรแห่งนี้ก็คือ ไม้ที่เขาใช้สร้างหอไตรเนี่ยมาจากส่วนของปราสาทนะครับ ที่ใช้ในพิธีศพนะครับ ของภรรยาหลวงโยนการพิจิตรหรือหม่องปัญโญนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ ส่วนเด่นๆนะครับ ของวัดแสนฝางนะครับ ถ้ามีเวลาผ่านมาในเขตตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย เบื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบอยู่ในกระแสหลักนะครับ ก็มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ